จากชุมชนเล็กๆ ริมทางรถไฟในอดีต หาดใหญ่ นครที่ผู้คนได้ร่วมก่อร่างสร้างตัว พัฒนาเมืองมาโดยตลอด แม้หลายห้วงเวลาประวัติศาสตร์ ที่ต้องประสบกับวิกฤตการณ์ต่างๆ นานับประการ แต่คนหาดใหญ่ผู้มีหัวใจไม่ยอมพ่าย สามารถก้าวผ่านอุปสรรคมาโดยตลอด จวบจนปัจจุบัน นครหาดใหญ่เป็นนครที่มีผู้คนและนักท่องเที่ยวผ่านเข้าออกมากมาย มีการทำธุรกรรมทางการค้าทุกชนิดมูลค่ามหาศาล ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเป็นไปอย่างรวดเร็ว การแข่งขันทางการค้า การท่องเที่ยว และการลงทุนเป็นไปอย่างเข้มข้นและรุนแรง โดยเฉพาะในอีก 3 ปีข้างหน้า ที่ประเทศไทยเราจะต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน ASEAN Community กับความท้าทายใหม่ๆ ทั้งผลประโยชน์และผลกระทบที่นครหาดใหญ่จะได้รับทั้งทางตรงและทางอ้อม นครหาดใหญ่จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้ทัน และเต็มไปด้วยศักยภาพในการแข่งขันทุกๆด้าน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่นยุคใหม่ ที่จะต้องยกระดับการทำงาน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนคนหาดใหญ่ ไพร พัฒโนและทีมงาน จึงขอโอกาสพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ เพื่อการพัฒนาเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง พรรคประชาธิปัตย์ พรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ได้มีมติส่งไพร พัฒโน
สู้และทายหา
และผู้สมัครสมาชิก
ไปยุ
สภาเทศบาลนครหาดใหญ่
ติธรรม
ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคประชาธิปัตย์
ไว้เป็นเครื่องชี
เพื่อ้สารงานต่อ
นำนำเราผ่านทุก
ก่องานใหม่ รังสรรค์นวัตกรรม เชิงนโยบายนำสิ่งดีๆ
ระทม
สู่นครหาดใหญ่
ก่อกำเนิดเลือดเนื้อเพื่อปวงชน สร้างให้มีเหตุผล ประชาธิปไตย ยืนยงคงเคียงคู่ฟ้าไทย ภูมิใจเรารับใช้ผู้คนทุกคน
พรรคประชาธิปัตย์และไพร พัฒโนให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพ การเรียนการสอนโรงเรียนในสังกัดเทศบาล และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสอดรับสภาพการศึกษาในปัจจุบัน ไพร พัฒโนและทีมงานได้วางรากฐานทางด้านสาธารณสุข และคุณภาพชีวิตให้กับนครหาดใหญ่ มากมายหลายโครงการ เพื่อพัฒนาระบบสวัสดิการประชาชนให้มากที่สุด ตามกรอบงบประมาณและอำนาจหน้าที่ของเทศบาล สำหรับโครงการพื้นฐานต่างๆนั้น มีเป้าหมายให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลได้รับความสะดวกสบาย น้ำไหล ไฟสว่าง ทางสะดวก ทั่วทุกพื้นที่ รวมทั้งปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคที่มีอยู่ให้มีสภาพที่สมบูรณ์ ใช้การได้ดี มีประสิทธิภาพและสวยงาม ทางด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยการที่สร้างเครือข่ายประชาชนในการป้องกันภัย และช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น รวมทั้งติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด หรือ CCTV เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การพัฒนาเศรษฐกิจและส่งเสริมรายได้ประชาชน โดยการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดปี ไพร พัฒโนและทีมงานยังให้ความสำคัญต่อกิจกรรมด้านศาสนาทุกศาสนา และสนับสนุนประเพณีและกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญทางศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่นครหาดใหญ่ ไพร พัฒโนและทีมงาน ได้วางแผนเพื่อต่อยอดพัฒนานครหาดใหญ่อีกมากมายหลายโครงการ ป้องกันและแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน รวมทั้งใช้มาตรการทางผังเมือง จัดตั้งบ้านพี่เลี้ยงในยามเกิดภัยพิบัติ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามเกิดภัย น้ำไหล ไฟสว่าง ทางสะดวกให้ครอบคลุมและทั่วถึง ผลักดันให้เกิดทางเชื่อมข้ามทางรถไฟจากฝั่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ สู่ชุมชนโชคสมาน สร้างสนามกีฬาแห่งที่2 วัดปากกริม ขยายบริการนมไข่ฟรีจากแรกเกิดจนถึง2 ขวบ ขยายโอกาสทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาล ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงม.6 และเพิ่มหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมรับสู่ประชาคมอาเซียน ดำเนินโครงการไอซ์โดมกิจกรรมโคมไฟสีสันเมืองใต้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มจุดขายการท่องเที่ยวให้กับนครหาดใหญ่ จัดตั้งกองทุนสนับสนุนการเรียนศาสนา หรือฟัดดูอิน สุนัตฟรีต่อเนื่อง จัดกิจกรรมทางศาสนา ตรุษจีน ออกพรรษา ฮาริรายอ และกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของนครหาดใหญ่ จัดตั้งตลาดน้ำริมคลองถนนสามชัย จัดทำระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียในชุมชน และปรับปรุงคลองเตยให้เป็นคลองสวยน้ำใส ทาสีเมือง สีสันหาดใหญ่ สร้างจุดขายการท่องเที่ยวของเมือง ณ ถนนนิพัฒน์อุทิศ 1 2 และ 3 สนับสนุนให้นครหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการประชุม และการแข่งขันกีฬาระดับประเทศ และระหว่างประเทศ จัดตั้งพิพิธภัณฑ์เมืองหาดใหญ่ ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาชาวบ้าน จัดตั้งสมัชชาประชาชนคนหาดใหญ่ เพื่อร่วมกันออกแบบและกำหนดทิศทางการพัฒนาแก้ปัญหานครหาดใหญ่ในอนาคต 8 ปีกับการบริหารนครหาดใหญ่ ไพร พัฒโน และทีมงานได้พลิกโฉมนครหาดใหญ่ ด้วยนวัตกรรมพัฒนาที่หลากหลาย ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการกำหนดทิศทางพัฒนาและแก้ปัญหาของเมือง เพื่อให้นครหาดใหญ่ เป็นนครที่มีองค์รวมแห่งวิถีชีวิตร่วมสมัย ที่นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างกลมกลืน เป็นหนึ่งเดียวกับวิถีชีวิตของผู้คนและธรรมชาติ สืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิม 3 กลุ่มชนหลัก ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของนครหาดใหญ่ จนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมายหลายรางวัล ไพร พัฒโนและทีมงานจึงขอโอกาสเข้าสารงานต่อ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของนครหาดใหญ่ ในความรู้สึกของนักลงทุน นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้เข้ามาท่องเที่ยว ลงทุน และทำธุรกรรมระหว่างประเทศ เพราะวันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธความอ่อนไหว และผลกระทบด้านต่างๆ ของกระแสโลกาภิวัตน์ที่เชื่อมโยงเป็นโครงข่ายที่สลับซับซ้อน ดังนั้น ผู้บริหารท้องถิ่น ต้องมองปัญหาเชิงซ้อน ด้วยความเข้าใจและมีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหา ด้วยกลยุทธ์และกลวิธีซึ่งผ่านการประเมินอย่างดี พิจารณาถึงข้อดี ข้อเสียของทางเลือกแต่ละทางเลือก เพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุด ต่อพี่น้องประชาชนทุกๆคนในนครหาดใหญ่ ก้าวต่อไปของไพรพัฒโนและทีมงาน คือ เดินหน้าสู่นวัตกรรมเชิงนโยบาย เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่นครหาดใหญ่
แล่งถึงหาดใหญ่ ด็อกเตอร์ไพรแกรู้ดี ทำงานมา8 ปี อยู่พื้นที่ไม่ไปไหน หน้าที่นายกแกทุ่มเท สุดหัวใจ เพื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ ได้บายใจทั่วหน้ากัน นครหาดใหญ่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาภายใต้การนำพัฒนา ก้าวหน้าเพราะนายกไพร นำสิ่งดีๆให้คนนครหาดใหญ่ ผลงานที่ทำจับต้องได้มีอยู่มากมายหลายพื้นที่ ดูสะอาดตา เมื่อใต้ไฟฟ้าลงดิน ตลาดรถไฟทำกิน กระจัดสิ้นซึ่งปัญหา กล้องวงจรปิด ติดเอาไว้ตรวจตราตาสับปะรดช่วยแจ้งข่าวมาหาดใหญ่นี่นาประชาอยู่ดี เรื่องของหาดใหญ่ ด็อกเตอร์ไพรขออาสา เป็นผู้นำพัฒนามาแก้ปัญหาต่อไป เลือกตั้งอีกที วอนน้องพี่ชาวหาดใหญ่ โปรดจงไว้วางใจ นครหาดใหญ่ ให้ด็อกเตอร์ไพร ดูแล ดูสะอาดตา เมื่อใต้ไฟฟ้าลงดิน ตลาดรถไฟทำกินกระจัดสิ้นซึ่งปัญหา กล้องวงจรปิด ติดเอาไว้ตรวจตราตาสับปะรดช่วยแจ้งข่าวมาหาดใหญ่นี่นาประชาอยู่ดี เรื่องของหาดใหญ่ ด็อกเตอร์ไพรขออาสา เป็นผู้นำพัฒนามาแก้ปัญหา ต่อไป เลือกตั้งอีกที วอนน้องพี่ชาวหาดใหญ่ โปรดจงวายวางใจ นครหาดใหญ่ ให้ด็อกเตอร์ไพร ดูแล